ของแชมป์
ซุปเปอร์แชมป์
ครับซุปเปอร์แชมป์นะครับมื้อนี้สิได้ฟังเสียงที่สิโปรโมทเพื่อที่สิประชาสัมพันธ์ ให้ฝายโพนเลาเป็นที่
นะครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับในการจัดงาน ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในจังหวัดแวะพักของนักท่องเที่ยวที่จะไปเยี่ยมชมธรรมชาติในที่ต่างๆนะครับจะไปภูกระดึงจะไป
และกับผู้คนเอาใจใส่นักท่องเที่ยวดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน มาพบกันวันนี้ก็ขอบนะคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โบราณเพิ่นว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้เข้าเต็มนาให้ป่าเต็มหนอง
ดวงภาษาเป็นคือแผ่นเป็นแยงเก็บแน่นใส่เรื่องดังมานี้ มุน มี เอราวัณบ้านเฮา เรื่องราวเล่าเป็นตำนาน ที่พญาช้างป่า บุญบางไปลานบ้านเฮา22 หอดยามนอนบ่ได้นอนหอดยามกินกินบ่ได้ถึงที่ไทย เพิ่งไป
ไส้ดีจัง น้ำไส้ดีจัง โอ้ย เล่นน้ำรอได้ไหมเนี่ย
เลยครับถึงฝั่งแล้วด้วยความปลอดภัย โดยสวัสดิภาพ ธรรมนูญสุขภาพตำบลเอราวัณของเรานะครับได้กำหนดขึ้นในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สำหรับ
ไม่มีปกติว่าไม่ปกติ
วิดีโอครับ
วิดีโอ เบิ่งแสงสีเสียง มองอยู่มองเศร้าอาจสิครับแก่ไปแน่เนาะเพราะว่า
ครับแล้ว อากาศดีมากเนาะ